สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีมังกร หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก มกราคม ถึงวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สวัสดีปีใหม่นะคะ เป็นการดูดวงของเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ให้กับชาวลัคนาราศีมังกร Apo Astro เจ็ดห้า ขอเป็นตัวแทนจับไพ่ให้นะคะ เป็นการดูดวงโดยรวม อันไหนดีไหนใช่เก็บไปเป็นกำลังใจ เป็นพลังที่ดีต่อกัน อันไหนไม่ดีไม่ใช่ปล่อยผ่านไปนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ มาดูค่ะ ไพ่ตัวตนในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของชาวลัคนาราศีมังกรจะเป็นอย่างไรบ้าง ไพ่ตัวตนบอกว่าชาวลัคนาราศีมังกรต้องตัดสินใจทำอะไรด้วยตัวเองแล้วค่ะ ต้องตั้งใจแล้วค่ะว่าการที่เราเก็บตัวเองอยู่นานๆ หรือทำอะไรเพียงลำพังอยู่นานคิดเองคนเดียวอยู่นานมากแล้วอะ ตอนเนี้ยควรที่จะออกมาแล้วค่ะ ควรจะดูโลกภายนอก แล้วควรที่จะเป็นอะไรที่เราควรจะพบปะผู้คน หรือมองดูสิ่งรอบตัวเราว่าสิ่งไหนที่ควรจะหยิบจับ ควรจะลงมือทำ เดือนนี้เดือนมกราคมเป็นเดือนที่คุณต้องตัดสินใจแล้วนะคะ ว่าคุณจะทำอะไร จะทำหน้าที่การงานแบบไหน หรือตัดสินใจลงทุนอะไร ตั้งใจค่ะ ตั้งใจแล้วออกมา คุณสังเกตดูสิ่งภายนอกรอบตัวคุณค่ะ ว่าสิ่งไหนหยิบจับแล้วสามารถสร้างรายได้เป็นเงินเป็นทองได้ ลงมือทำค่ะ อย่านิ่งเฉย เดือนนี้เป็นเดือนที่คุณจำเป็นที่จะต้องออกมาพิสูจน์ตัวเองบ้างแล้วแหละ หรือไม่ก็ต้องออกมาค้นหาตัวเองบ้างแล้วค่ะ อย่าเก็บงำตัวเอง เดือนนี้เป็นเดือนที่ตัวเองจะต้องก้าวออกมาแล้วค่ะ ตัดสินใจเลยนะคะ ว่าการก้าวออกมาครั้งนี้เป็นการเริ่มต้นที่ดี มีคนนำทางที่ดีแล้ว หรือมีใครแนะนำที่ดีทางที่ควรจะทำแล้วเกิดผลประโยชน์หรือผลสำเร็จ หรือเป็นสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกว่า อืม มันตรงกับที่คุณคิดเลย ก็ลงมือทำนะคะ ตัดสินใจให้ดีค่ะ แล้วตัวคุณอาจจะมีทางออกที่ดี มีคนคอยสนับสนุนคอยช่วยเหลือนะคะ เดือนนี้ถือว่าเป็นเดือนที่คุณจำเป็นที่ต้องก้าวออกมาจากจุดเดิม และก็เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ ปรึกษาหารือกัน สำหรับครอบครัวหรือคนใกล้ตัวที่กำลังจะลงทุนก็ปรึกษากันให้ดีค่ะ แล้วคุณก็ก้าวออกมาสู่สิ่งที่คุณตั้งใจทำ เดือนนี้จะเป็นเดือนที่ทำให้คนมังกรน่ะกล้าตัดสินใจและกล้าก้าวเดินสู่สิ่งที่ตัวเองตั้งใจ และพิจารณาดูว่าสิ่งนั้นมันจะนำพาเราไปสู่ความสำเร็จ ขอให้คุณมีความรอบคอบ คุณจะก้าวไปได้ และคุณก็สามารถสำเร็จอย่างที่คุณตั้งใจได้นะคะ มาดูค่ะว่าหน้าที่การงานเป็นอย่างไรบ้าง หน้าที่การงานบอกว่าชีวิตของคุณน่ะกำลังจะสบายใจ และคุณจะได้รับข่าวดี เหมือนคุณกำลังจะมีคนมาส่งข่าว หรือคุณจะได้ ได้ ได้รับความรู้สึกที่แบบ เปิดใจกับใครบางคน หรือทำอะไรที่ทำให้รู้สึกว่าคุณกล้าที่จะเปิดเผยความรู้สึก หรือคุณพร้อมที่จะออกมาทำอะไรลงทุน หรือทำอะไรใหม่ๆกับคนที่คุณไว้อกไว้ใจ หรือก้าว ก้าวไปสู่สิ่งที่คุณกำลังคิดว่าเนี่ยคุณฝ่าฟันอุปสรรคได้ แล้วก็สามารถที่จะเผชิญไปสู่สิ่งที่คุณตั้งใจไว้ คุณสามารถก้าวผ่านอุปสรรค แล้วคุณก็จะได้รับข่าวดี หรือมีคนมาส่งข่าว มาแนะนำชี้นำทางให้คุณ แล้วคุณก็ยอม ยอมรับในสิ่งที่คุณกำลังจะทำ แล้วคุณก็ตั้งใจ แล้วคุณก็รู้สึกว่าเหมือนสิ่งที่คุณคิดไว้กับคนที่เข้ามาบอกคุณเนี่ย เป็นเรื่องเดียวกัน มันตรงกันพอดี มันก็เป็นจังหวะเหมาะที่คุณน่ะจะสามารถก้าวไปด้วยกัน แล้วก็ค่อยๆทำสิ่งที่คุณตั้งใจนะ ค่อยๆเริ่ม ค่อยๆพิจารณาดูก่อนนะคะว่าเริ่มจุดไหนถึงจะทำให้คุณก้าวไปสู่ความสำเร็จได้ มันอาจจะมีอุปสรรคอยู่บ้างแหละค่ะ แต่คุณก็สบายใจขึ้นที่คุณรู้สึกว่าคุณมีกำลังใจมากขึ้น ใจคุณเข้มแข็งอะ ใจคุณพร้อมที่จะก้าวไปสู่งานที่คุณตั้งใจไว้ว่าคุณจะเริ่มต้นและงานเนี้ยมันเป็นความรู้สึกที่คุณพร้อมที่จะฝ่าฟัน พร้อมที่จะก้าวไปสู่ความสำเร็จ เพราะฉะนั้นการงานของคุณนะ ถ้าคุณบากบั่นไป คุณก็สามารถพบกับความสำเร็จได้ ตั้งใจนะคะว่าคุณจะทำสิ่งที่ดี ตั้ง ตั้งใจเลยค่ะว่าคราวนี้คุณทำแล้วคุณจะนำพาชีวิตคุณไปสู่ความสำเร็จ แล้วจะมีคนเข้ามา ให้ความสนับสนุนหรือช่วยเหลือคุณ หรือชี้นำทางคุณ หรือเป็นคนที่คอยให้กำลังใจคุณ ทำให้คุณรู้สึกว่างานที่มันยากก็ดูมันจะง่ายขึ้น แล้วคุณก็มีกำลังใจที่จะก้าวไปสู่ความสำเร็จกับงานที่คุณตั้งใจทำด้วยค่ะ มาดูค่ะว่าการเงินจะเป็นอย่างไรบ้าง การเงินบอกว่าคุณจำเป็นจะต้องทำงานทุ่มเทมากเลยค่ะ ทุ่มเทเพื่อจะหาเงิน คุณเป็นคนที่มีความขยันอดทนอดกลั้นมาก แล้วคุณน่ะต้องลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมาอย่าง มุ่งมั่นเลยค่ะว่าคุณน่ะจะมุ่งมั่นหาเงินเพื่อที่คุณจะได้ประสบความสำเร็จหรือชำระสะสางหนี้สินเก่าๆที่คุณมีอยู่ คุณจะ คุณจะมีพลังอะ คุณจะมีกำลังใจอะ คุณมีคนคอยสนับสนุนอยู่ข้างหลังนะคะ แต่คุณก็รู้สึกตัวเองว่าตัวคุณเองมีพลังมากพอที่คุณจะก้าวไปทำสิ่งที่คุณตั้งใจได้สำเร็จ และคุณสามารถที่จะทำงานอะไรตอนนี้ใจของคุณเต็มร้อยมากเลย เพราะฉะนั้นการงานของคุณที่คุณจะก้าวไปทำเนี่ย มันจะกลายเป็นผลประโยชน์ที่กลับคืนมาให้คุณอย่างที่คุณพอใจอย่างยิ่งเลยค่ะ การเงินจะได้มาจากหน้าที่การงานนะคะ คุณต้องลุยค่ะ ลุยงานอย่างเต็มที่แล้วคุณก็ได้ผลตอบแทนเป็นเงินกลับมา หรือเป็นสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณพอใจกลับมาอย่างเต็มที่มากเลยค่ะเดือนนี้ มาดูค่ะความรักครอบครัวเป็นอย่างไรบ้าง ความรักครอบครัวมันจำเป็นที่จะต้องคิดให้ดีนะคะ คุณเหมือนแบบกำลังมีทางออกสองทางกำลังคิดสับสนวุ่นวายกับครอบครัวว่าจะทำยังไงดี จะไปทางไหนดี จะซ้ายหรือจะขวาดี บางทีคุณสับสน คุณกำลังกังวลใจ ครอบครัวค่อนข้างที่จะมีอะไรที่มีทางแยกอะหรือว่าหรือไม่ก็มีปัญหาเกิดขึ้นในครอบครัวทำให้คุณรู้สึกว่า ชีวิตของคุณมันรู้สึกว่ากำลังสับสนวุ่นวาย การการที่คุณจะออกไป ใช้ชีวิตลำพังก็ยาก การที่อยู่กับครอบครัวมันก็เหมือนมีปากเสียงหรือมีปัญหากันอยู่บ้างเล็กน้อย แต่ทุกทั้งทั้งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นทั้งหลายแหล่ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยค่อยๆคิดค่ะ คุณเป็นคนที่คิดรอบคอบ คุณจะไม่ผลีผลาม คุณจะเป็นคนที่แบบใจเย็น พยายามตั้งสติแล้วคุณก็จะเข้าอกเข้าใจผู้อื่นดี แต่เพียงแต่ตอนนี้ใจของคุณน่ะมันมันสับสนมันรู้สึกว่าอยากจะ อยากจะแบบหยุดนิ่งหรืออยากจะแบบออกไป ลำพังอยู่ลำพังสักระยะหนึ่งเก็บตัวสักระยะหนึ่งหรืออาจจะแบบทำอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกว่าสบายใจขึ้นสักพักอยากจะปลีกตัวออกมาสักพักหนึ่งหรืออะไรประมาณนั้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุยกันก่อนค่ะเจรจากันให้ดีมีอะไรให้ตกลงกันและคุณจะกลับมามีครอบครัวที่ดีครอบครัวมันมีกันและกันอยู่เสมอขอให้คุณปรึกษากันให้ดีถึงแม้จะมีปัญหาอุปสรรคอะไรเข้ามาจะมีทางให้คุณรู้สึกทะเลาะกันบ้างมีทางให้เลือกว่าจะอยู่หรือจะไปหรือจะ ทำให้คุณรู้สึกบาดหมางใจกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยคุณก็ค่อยๆประนีประนอมเอาน้ำเย็นเข้าลูบใจเย็นไว้ก่อนค่ะมีสติแล้วก็ตั้งสติให้ดีค่ะนึกถึงรอบๆตัวว่าเรามีความรับผิดชอบหรือมีสิ่งอะไรที่ต้องทำร่วมกันค่อยๆคิดพิจารณาแล้วเราก็จะกลับมาปรึกษาหารือกันนั่นแหละค่ะจะทำให้ชีวิตของคุณกลับมามีครอบครัวที่ดีขึ้นอีกครั้งและก็จะได้หมดปัญหาเรื่องการทะเลาะหรืออะไรก็จะกลายเป็นว่ายอมไว้ก่อนเดือนนี้เป็นเดือนที่คุณจำเป็นต้องยอมค่อยๆคิดพิจารณาเอายอมยอมไปก่อนไม่ต้องไปมีปากมีเสียงไม่ต้องไปทะเลาะหรือไปแสดงความคิดเห็นอะไรมากให้รู้สึกว่าอืมยอมเพื่อให้ทุกอย่างมันจบแต่ไม่ใช่ให้คุณกดดันตัวเองนะคะให้คุณคิดว่าอืมยอมไปให้อภัยกันเพราะความรักเพราะความเป็นครอบครัวแล้วก็ตั้งใจที่จะสร้างครอบครัวให้ดีตั้งใจอะไรก็ทำให้สำเร็จเดือนนี้ค่อยๆพิจารณาค่อยๆคุยกันแล้วปัญหาทุกอย่างจะคลี่คลายไปได้ด้วยดีค่ะ มาดูค่ะไพ่เตือนให้ระวังอะไรบ้างไพ่เตือนให้ระวังคือตัวคุณน่ะต้องระวังสุขภาพนิดนึงนะคะคุณคุณค่อนข้างจะทำงานหนักแล้วก็มีภาระหน้าที่เยอะเพราะฉะนั้นสุขภาพของคุณน่ะระวังหัวเข่า หรือว่าขาแข้งจะบาดเจ็บสะดุดล้มหรืออะไรสักอย่างคุณก็ตั้งสตินะคะคุณอาจจะต้องพักบ้างแล้วล่ะเดือนนี้ถ้าคุณเหนื่อยมากก็พักผ่อนบ้างนะคะเพราะคุณมีภาระหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบเยอะเลยอุปสรรคในชีวิตของคุณเยอะเพราะฉะนั้นระวังสุขภาพนิดนึงเดือนนี้ขอให้คุณเหนื่อยก็พักพักค่ะแล้วพอ คุณรู้สึกพักเพียงพอแล้ว ค่อยลุกขึ้นสู้ ชีวิตคุณจะกลับมาดีขึ้น เพราะคุณเป็นคนเก่งอยู่แล้วค่ะ คุณเป็นคนที่มีภาระเยอะ แต่ทั้ง ทั้งนี้ทั้งนั้น ขอให้คุณตั้งสติ พักผ่อนก่อน ระวังสุขภาพ รักษาร่างกายให้แข็งแรง แล้วคุณจะกลับมามีชีวิตและจะแก้ไขปัญหาได้ค่ะ มาดูค่ะว่ามีไพ่ มีไพ่เสริมหรือตัวช่วยอะไรเข้ามาไหม ตัวช่วยไพ่เสริมตัวนี้บอกว่า ถ้าคุณมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับเรื่อง งาน หน้าที่การงานหรืออะไรปรึกษาผู้ใหญ่หรือคนที่คุณไว้วางใจค่ะ คอย เขาคอยให้ความสนับสนุนคุณ หรือว่าเคยเป็นที่ปรึกษาคุณ คุณก็หันหน้าปรึกษาเขาบ้าง เพราะภาระหน้าที่ของคุณน่ะ คุณเป็นคนมีภาระหน้าที่เยอะ รับผิดชอบเยอะมาก แล้วก็มีคนที่คุณจำเป็นจะต้องดูแล หรือคุณมีภาระหน้าที่อะไรที่ต้องทำเยอะ เพราะฉะนั้นคุณควรจะปรึกษาผู้ใหญ่ที่เขาให้คำแนะนำคุณได้ เพราะตัวคุณเองอะเป็นคนกล้าแกร่งอยู่แล้วล่ะ เป็นคนคิดเองทำเองทำอะไรได้เยอะเลย แต่ตัวคุณเองอะบางครั้งตัดสินใจอะไรคุณอาจจะตัดสินใจผิดพลาดบ้าง เพราะฉะนั้นมีอะไรควรปรึกษาผู้ใหญ่ก่อน เปิดใจคุยกันก่อนว่าจะทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ ถ้าไม่ได้ก็ต้องเข้าใจกันว่ามันไม่ได้ เพราะฉะนั้นก็ต้องรอคอยจนกว่ามันจะได้หรือว่าสามารถที่จะทำได้ เพราะฉะนั้นอย่าผลีผลามค่ะ จะทำอะไรปรึกษาหารือผู้ใหญ่หรือ หรือคนที่คุณสามารถไว้ใจได้คุยกันให้ดี และชีวิตคุณจะมีทางออกที่ดีค่ะ ปัญหาทุกอย่างอะไรเนี่ยที่คุณกำลังคิด กำลัง กำลังจะตัดสินใจทำอยู่ ค่อยๆคิดพิจารณาให้ดีแล้วปรึกษาหารือผู้ใหญ่ที่คุณไว้วางใจหรือไม่ก็ตั้งสติก่อนแล้วค่อยทำ แล้วคุณจะประสบความสำเร็จ หน้าที่การงานที่คุณกำลังจะลุยอยู่เนี่ย ถ้าคุณได้คำแนะนำที่ดีงานของคุณจะไปได้รุ่งมากเลยค่ะ คุณจะได้รับเงินหรือสิ่งตอบแทนจากผู้ใหญ่ที่เขาเห็นอกเห็นใจคุณ เขาจะ เขาจะสนับสนุนคุณได้ดีมากเลยค่ะ เพราะฉะนั้นมีอะไรก็ปรึกษานะคะ เรื่องราวต่างๆในชีวิตคุณ มีอะไรที่เปิดใจคุยได้คุยค่ะ อย่าเก็บไว้คนเดียว มีอะไรคุยได้คุยค่ะ ชีวิตจะดีขึ้น เรื่องครอบครัวมันมีปัญหาทะเลาะกันบ้าง แต่ถ้าคุณนิ่ง คุณสงบ แล้วก็ให้ทุกอย่างมันเย็นลง ชีวิตคุณก็จะดีขึ้น กลับมาดีขึ้น เพราะฉะนั้นโอ- โอกาสดีของคุณที่คุณจะได้พักแล้ว เดือนมกราเนี้ยคุณควรพัก แล้วก็ค่อยๆเริ่มต้นชีวิตใหม่ พักผ่อนร่างกาย ระวังสุขภาพดูแลร่างกายบ้าง เพราะฉะนั้นมีอะไรก็ใช้ชีวิตให้อย่างมีสติ แล้วก็ดูแลตัวเอง เพื่อชีวิตจะได้มีความปลอดภัย และคุณก็รู้สึกแข็งแรง มีพลังกายพลังใจที่ดี ก็พร้อมลุย สุขภาพดี จิตใจดี ชีวิตก็ประสบความสำเร็จ และก็ลุยต่อได้ค่ะ ขอให้ชาวมังกรทุกคนตั้งสตินะคะ ถ้าอยากทำบุญก็บริจาคเลือดหรือให้ทานคนยากไร้หรือคนที่เขาอดอยาก หรือให้อาหารสัตว์อาหาร เอ่อ นกกาอะไรก็ได้ค่ะ หว่านพืชอะไรที่แบบให้เศษอาหารสรรพสัตว์ทั้งหลายที่มันมาขอกิน ให้น้ำ เขาเรียกว่าอะไรนะ เอาน้ำวางไว้ให้นกจิกกิน เวลานกมันเอาน้ำใส่อ่างไว้ บางทีนกมันบินมามันกิน นั่นก็ถือว่าเป็นการให้ทาน มันเป็นการช่วยเหลือผู้อื่น หรือไม่ก็ให้อาหารสัตว์ ปล่อยปลาอะไรก็ได้ค่ะ ทำอะไรที่ง่ายๆที่ไม่ต้องใช้เงินเยอะ ทำแล้วใจสบายอะค่ะ เช่นคุณให้ข้าวสารไก่ หรือว่าให้ เอ่อ เอ่อ น้ำวางไว้ ใครผ่านไปผ่านมาก็สามารถดื่มกินได้อะไรน้ำสะอาดแก่ผู้คน หรือไม่ก็ให้อาหารผู้คนขอทานอะไรอย่างนี้ก็ได้ค่ะ รู้สึกเห็นใจเขาก็ให้เขาไป คุณจะรู้สึกว่าคุณสบายใจขึ้น และมันก็เป็นเหมือนการให้ทาน และพลังของการให้ทานเหล่านั้นน่ะ ก็จะนำพาชีวิตคุณให้รอดปลอดภัย และคุณก็จะผ่านอุปสรรคชีวิตได้ ตั้งใจนะคะ แล้วชีวิตคุณทำในสิ่งดีงามไว้ ก็ตั้งใจทำดีต่อไปค่ะ ความดีจะรักษาคุณ ความดีทั้งหลายอ่ะมันส่งผลดีเสมอค่ะ ขอให้เราทำจากใจทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว มันให้ผลไม่ผิดตัว ตั้งใจทำดี ชีวิตก็จะดี เพราะฉะนั้นขอให้คุณอยู่อย่างมีสติและมีศีลธรรม อย่าใช้อารมณ์ ตั้งสติแล้วชีวิตคุณจะผ่านไปได้ด้วยดี ขอให้ชาวมังกรทุกคนโชคดีค่ะ